นี่ครับเชลชวนชิมนะฮะ
เดี๋ยวเราเปิดน้ำมาน้ำออกอยู่ แล้วผัดจ้ะ ใส่ไข่โปะหน่อยฮะ มาม่าซีฟู้ดนะฮะ ร้านนี้ฮะ
อันดับหนึ่งของประเทศไทย กุ๊กน้อยนะฮะกุ๊กน้อย
นี่เนี่ยมีน้ำมันด้วย
มีน้ำมันด้วยเป็นไงล่ะครับสุดยอดเลยฮะคนนี้
เนี่ย เบนซินไหมเนี่ย น้ำพืชไหมเนี่ยจ้ะ สุดยอดเลยน้ำมันน่ะมีด้วยอ่ะ พ่อครัวโรงแรมนะครับ5 ดาว ยอดเลย
เดี๋ยวจะเอาลง YouTube ทำมือดิ น้อย ทำมือนี่เนี่ย
ดูนิ้วหน่อยนิ้วโป้งหน่อย เฮ้ย
นี่
ยอดครับ
เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ให้
เข้าไปดูเลยนะดังเลยอ่ะหรือว่า ทอทัดออกทอทัดอ่ะ ใส่ไข่ยังไหนยังฮะถือก็เนี่ยมันติดกระทะแล้วใส่น้ำมันหน่อยดิมันติดนะใส่น้ำมันอีก มันติดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ยสูตรเขามีสูตรของเขา
อ๋อสูตรเหรอ ของแม่ใส่น้ำมันหน่อยมันติด กระทะ ยอดนะครับผม จากรัชดาครับ รัชดา ยอดนะครับ มีเครื่องปรุงด้วยนะเครื่องปรุง เรามาดูเครื่องปรุงนะครับ ยอดนะ ชิมก่อนครับผม <laughs> ชิมเดี๋ยวมีชิมก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูเครื่องปรุง ก็ครับ แม่ น่ากินมาก ฉี่ก็สุดยอดครับ โอ้โหเก็บไว้ก่อนครับค่อยเก็บไว้เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินนะ ยอดแล้วนี่ยังไม่ใส่ไข่นะเดี๋ยวรอใส่ไข่ก่อนนะ เดี๋ยวกระทะเหล็กครับผม รอใส่ไข่ กลิ่นออกมาแล้วอ่ะตอนนี้กลิ่นออกมาแล้ว ได้กลิ่นแล้ว ได้กลิ่นแล้วตอนนี้ เล่นอยู่ครับ แหวกเอาไข่ลงฮะแม่เอาไข่ลงตรงกลางแหวกมาม่า
นี่ไงนี่ไงสูตรเขามีอยู่
อ๋อ แห้งไปผม ดูครับเขามือเขาดำมากครับแต่เขากินได้
โอ้โหไข่
ไข่ครับต่อไปขั้นตอนต่อไปไข่ครับผมควักไข่มาหนึ่งฟองครับ
โชว์ไข่ด้วยครับโชว์ไข่ด้วยฮะ
ไข่จริงๆครับไข่จริงๆ
ไข่จริง
ยอดอ่ะโอ้โหน่ากินเลยเปลือก ตกอ่ะเฮ้ยไม่ล้วงครับใส่ให้หมดครับผมเสียดาย ต้องใส่ให้หมดครับเสียดายไข่อ่ะโอ้โหน่า
กี่ใบอ่ะ
ใบเดียวไม่ไข่มันฟองใหญ่วะใบเดียวอีกเลยเยอะแยะ
ใบเดียว
เปลือกหนึ่งน้อย มีเปลือก
เขาทานหมดฮะ
เนาะ เดี๋ยวกรอบๆครับผมเขาบอกสูตรต้องใส่เปลือกมันจะได้กรอบนะเวลาเคี้ยว
มันเบื่อกับข้าวไง
ใส่มันได้กรอบครับเปลือกมีเปลือกมันได้กรอบ นี่เรียกเมนูอะไรมาม่าเนี่ยผัดขี้เมาเนี่ยนะ
ยักคิ้วอ่ะมันเครื่องอ่ะ
ผัดขี้เมาอยากเคี้ยวด้วยขี้เมา
เสร็จแล้วกินได้แล้ว
ขี้เมา เมนูนี้หาทานยากมากฮะ ไม่มีที่ไหนแล้ว ยอด ต้องใส่จานอีกนะกินเลยฮะ
ผ้าจะไหม้แล้วฮะโดนเตา ผ้าไหม้ครับ
นี่ขอปลาเขาซื้อต่อเปล่า ย่างปลาเลย ทุกส่วนครับผมเราไม่เอาเสียดายครับผม สุดยอดครับผม ป่านีดมากครับป่านีดมากครับ เป็นก้อนเลยฮะ มันเหลืออยู่อ่ะน้อย
ไม่ ยังไงเขาไม่ให้พลาดหรอกครับยังไงเขาไม่ให้พลาดฮะร้อนฮะเขาร้อน เขาร้อน เป็นไงล่ะครับเขาไม่
เห็นแม่สุดยอดอ่ะ เสียเปรี้ยวครับนิดนึงก็ไม่ได้ครับผม โอ้โหหมดเกลี้ยงจริงฮะนี่
เป็นไงฮะ
ตกหล่นนี่ ชูมืออีกรอบหนึ่งชูนิ้วโป้งอีกรอบหนึ่งเร็วเสร็จแล้วเร็วนิ้วโป้งอีกรอบหนึ่ง
ดูชิมนี่ดูชิม
ยอดครับ
ชิมไม่เห็นเลยดิชิมไม่
อร่อยนะสุดยอด ยอดครับผม วิถีของชาวชุมชน คือวิถีของชาวเผ่าครับผมสุดยอดครับมาที่นี่สุดยอดคุ้มครับผม
คุณคิดไงถึงมาที่นี่ฮะ คุณคิดยังไงครับถึงมาที่นี่ฮะมาดู
เราอยากมาดูวิธีการทำแบบบ้านๆครับเราได้เก็บรายละเอียดไว้ครับผมเราได้ สุดยอดครับผม มันคุ้มนะ มีสดน้ำบอกน้ำซุปเหรอไม่เอาน้ำซุปอ่ะ โอ้อ๋อมีนี่เหลือ
มีนิดเดียวเหลือ20
นิดนึง
เลย
ไม่อบเลย
เป็นไร
นี่
เย็นแดดก็ยัง
แม่งถือว่าอ้วนไม่ผอมเลย กินทุกเที่ยว
แล้วก็เดี๋ยวชูมือนี้ดิน้อย บอกเสร็จแล้วครับสำหรับมือนี้
แล้วเอามือนี้
นี่